ขึ้นแต่หน้าจอแตกแตกก่อนนะ
เอ้ยแล้วแล้วแล้วพี่น้อง ไอเบิดขึ้นสวดแจ้งอีหลี เดินทางกันต่อค่ะ ไปที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
หลายๆคนจะเปลี่ยนมาใส่
อาการยังบ่ดีขึ้น เพราะว่าเจอฝุ่นทุกมื้อ อ้าว เป็นอะไรก่อน
ฉันจะล้ม
แม่เป็นอะไรก่อน
ฉันจะล้ม ฮะ
มาค่ะหนูลงด้วย
ไม่เมื่อกี้นี่มอดก็ลงบันไดแล้ว
มาเดี๋ยวหนูช่วยดิ
มา
มึงอย่าพากูลงนะเพราะว่ามึงมือเดียว
ภาพสองได้ไหม
มันไม่ไม่ใช่ว่ามันจะช่วยนะนี่มันอาศัย
อ้าวถ้ากินลงหันเลยล่ะ
เนี่ยปากพอดี
สองห่วง
อย่าว่าให้ใหญ่เลิม
สองหัว มามาหายใจเด้อ
มันขึ้นนั่นมันขึ้นยังแห้งเกือบออกที่หลาแห้งไปมันที่ว่า
เรียตบหน้าเด้อ
เมื่อคืน
มามาหายใจไปได้เด้อ
เกือบออกอีหลาตีมาเข้ามานะ
ว่าเกือบออก เกือบออกหนูแม่มันขึ้นเนี่ย
โอ้ยเบาบามเมียคอย
เอาอีเดียวใส่ไฟเกลือมันลงปากกันเนี่ยพอก็มีเดียงเนี่ยเอาหนูมาที่บ้านเนี่ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผ่านไปกับอีกหนึ่งวัน
เย้เด็กคนเลี้ยงอเมซอนแล้ว
ใคร
เธอไง
โอ้ยเธอก็ได้
ได้อะไร
เธอก็ได้ไง
โอ้
อย่ามา
หม้อฉันอยู่ไหน
เอาเข้ามาเข้ามาขึ้นเหรอเนี่ย
เขาล่างใส่นั่นกล้องเรียบร้อยแล้ว
ผู้ใด บอก
แจกกันมาแล้วมาขึ้นเหรอเนี่ย
อ๋อ มีคนเอาไปก่อนหรือใดบุผู้ใดบุออกมาคืนนะหมด ฉันนึกว่าไปกินน้ำกันกับเธอ
คนละไปคนละรักเนี่ย
อ้าวเขาว่าได้กินอยู่
มีคนมีคนมายืมเยอะ ฉันบอกว่ามีคนมายืมไปตะเหิงนะแม่
เขาว่าได้กินอยู่
หมอหมอเจ้ากรรม <coughs> หมอเจ้าปัญหา โอ้ยไอ ขอบพระคุณมาลัยน้ำใจนะคะ จากพี่สุ
สู่เกาหลี
เกาหลีนะคะ จากพี่บาน LN แล้วก็พี่น้องแฟนคลับหนาเวทีบ้านโคกลาม ด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่สุด้วยนะครับ
บ้านโคกลาม
อืม
อะไรนะ
ขอบคุณพี่สุด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่วีที่จะเลี้ยงอเมซอนอุ้ย มีพลังงานบางอย่าง
อะไร
<laughs>
ขอบคุณเมีย
ไปกับขอบคุณพี่สุนะไอ้ปอนว่าโอ้ย
บ่ขอบคุณเลยคนกินซอยจุผู้เดียว
เออ อันเนื้อหนึ่งกิโลน่ะจากพี่ซูเด้ปอน
ขอบคุณนางหุ่นนะครับกำลังจะ
อ้าว ยังไม่ได้ให้กิน
แล้วมาวางไว้บอกฉันทำไมเนี่ย
<laughs> พี่น้อง นี่แหละ พูดพูดซอยกินเสบียง
อ่า เรียกว่าเป็นสารกันบูดก็ได้นะครับควันเป็นสารกันบูดของเรานะครับ เพราะว่า
โอ้ย <coughs> ตายแล้ว เอาละพี่น้องบ่ไหวแล้ว มันอยากไอ แห้ง
ตรงรีบขอรีบขึ้นรถ
<coughs> กินยาไปพักผ่อนก่อน ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ food support จากบ้านฮัก LN แล้วก็ขอบคุณพี่แมวนะคะ ที่ แวะมาหา
เพิ่นว่าไหวกันนะเพิ่นฟังว่าเนาะ
บ่ได้นอน
เพิ่นบ่ได้นอนหลายขึ้นแล้วซั่น
<laughs> อ่ะพี่น้องเดินทางต่อไปพอกันอยู่บัวใหญ่ค่ะ
หมอลำกินตาเพิ่น